การจิรศิลป์ศิลาลสกุลนะครับนี่อดีต
อ่า
กรรมการ มือดีฝีมือดีครับของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับนำโดยอาจารย์ธนดลอยู่เบิกครับมีนรินทร์ผ่องหิรันครับมีไพฑูรย์กบกลางครับแล้วก็มีอรุชารามันทองอู่ครับนี่คือชุดมาตรฐานที่แฟนมวยให้ความศรัทธาอีกชุดหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ ประธานเทคนิคก็คืออาจารย์ธนดลอยู่เบิกครับ
ชุดใหญ่นะครับฟูลทีมครับเต็มชุดเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณ
แม่ต้องบอกว่ารายการนัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับใช้กรรมการถึงสองชุดครับ สำหรับ นัดซุปเปอร์ไฟท์ในค่ำคืนนี้นะครับ
สามเลยครับพี่แจ๊ดครับ
อ่า
จะมีชุดชุดแรกอีกหนึ่งชุดนะ สามชุดเลยนะครับวันนี้ครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับใหญ่ทุกอย่างจริงๆครับวันนี้
นั่นครับ ขอมาก็จัดให้นะครับสุพิษพิทักษ์ธรรมกับสมหมาย ขอให้บอกครับ ได้ข่าวว่าจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ่ะใจเย็นๆครับแฟนมวยยอดมวยทั้งคู่ครับ อย่างที่ป๋องเรียนประวัติจ้ากวาดรุ่นพี่ไปเลยครับ
อืม เอาละครับ แสงมณีครับไฟที่ผ่านมาที่สงขลานะครับ ชนะกองไกรครับในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ วันนี้มาที่พะเยาครับทำลงมาที่หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับ
หลายๆคนเองก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าแสงมณีจะทำได้ครับแต่ทำได้สบายครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับ ซ้อมเข้มครับที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ดูวิธีคิดดูวิธีชกครับแฟนมวยครับเพราะว่าเป็นมวย
โอ้ย
ไอ คิว สูงทั้งคู่ครับ
นี่ซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับทางด้านของแสงมณี
อ่ะ กลับมาแจ้งเกิดกู้ชื่อเรียกศรัทธากลับคืนมาได้แล้วแล้วครับไฟที่ผ่านมา โอ้โห
ที่สงขลานั้นอ่า
ไม่บ่อยนะครับที่จะได้เห็นแสงมณีเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาตั้งแต่ยกแรกคุณเจ้าชาย
อ่า ชกเต็มที่สมราคาแล้วครับคู่นี้ครับ ใจเย็นๆครับไม่ประเภทบูล้างผลาญนะครับคลาสสิกทั้งคู่
ครับ
แข้งสวยๆครับ
ครับ สองคู่ที่ผ่านมานี่เป็นขวาเจอซ้ายครับคู่นี้ครับ ยอดมวยชกกันซ้ายเจอซ้ายครับ
โอ้ยผมชอบบรรยากาศริมกวานพะเยาเหลือเกินครับ
นะครับช่วยช่วยกันดูครับแฟนมวยครับนะฮะกลับไปที่บ้านไม่ได้ดู
เราสู้เขาไม่ได้แล้วครับ
ไม่กลับไปที่บ้านไม่ได้ดูสวยๆแบบนี้หรอกครับ
อ่าเซียนมวยฝั่งนู้นเขามีอัดฉีดคนถือป้ายนะฮะ
เอาเหรอ
เออเราเราสู้เขาไม่ได้แล้วครับ
อ๋อสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเราค่อยได้ได้แค่แซวฮะ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ฮะ
อ่า โอ้ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
พี่อู๊ดอุดรครับฉีดคนถือป้ายเลยครับ
เจอ อ่า ฉีดไปละฉีดไปหลายรอบแล้ว
แย่เล่นพี่แย่เล่น แย่ทีมงานเสียไกลครับ
เออ
เห็นน้องสวยๆแบบนี้ก็อยากจะให้ได้แฟนดีๆฮะอ่า
โน่นั่งนั่งยิ้มเนี่ยเสียไกลใกล้เสียเดียนะฮะนั่งอยู่
อัดฉีดแต่นักมวยอย่างเดียวเลย
ครับ
เออนั่งยิ้ม
อัดฉีดนักมวยอย่างเดียวเลย
เจอกันหน่อยครับเสียไกลคืนนี้ อ่ะไปบนเวทีครับ
ครับ
น่าจะสนุกครับยกสอง
ยกที่สองนะครับ
มีแสงมณีต้องมีสุพิษนะ ไม่รู้พี่สุพิษแกชอบอะไรแสงมณี
อ่ะลูกชาย
ไม่เคยขาดจริงๆอ่ะลูกชายคนโตเหรอ
ลูกชายคนโต อ่าถ้าเสกสรรไม่ไปต่างประเทศนี่ตรงไหนจะมานี่ด้ว้ย
โอ อ่ะบนเวทีครับใส่ได้เลยครับน้องรักทั้งคู่ เราบรรยายมาตั้งแต่น้ำหนักน้อยๆตอนนี้เป็นยอดมวยแล้วครับ ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบครับแพ้ชนะไม่เป็นไร นี่คือลูกหลานของท่านครับ ลูกหลานของบุรีรัมย์ลูกหลานของคนเมืองขอนแก่นเมืองมวยเมืองกีฬาครับ แม่ขอนแก่นนี่นักกีฬาทีมชาติเยอะเลยครับ
ครับแล้วก็เป็นจังหวัดเดียวในเมืองไทยนะครับที่ได้เหรียญโอลิมปิกครบทุกสีครับ
อ่า
ตั้งแต่เหรียญทองแดงเหรียญเงินยันเหรียญทองครับ
นักฟุตบอลนักเทนนิสนักตะกร้อนี่เยอะ แม่มุมนี้นี่น้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ
ครับ ตัดล่างสวยนะครับแสงมณีครับเกมเริ่มเข้มข้นแล้วครับตอนนี้
ซ้ายด่วนซ้ายนะครับคู่นี้คุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับ น่าสนใจนะครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวพะเยาอีกนั่นแหละ ที่ได้อยู่ยอดมวยเจอยอดมวยครับ โอ้โหใกล้ๆครับแสงมณีครับ ที่ผ่านมาไม่ค่อยเดินหาใครเท่าไหร่ครับแต่ว่าวันนี้ต้องเดินใส่ลำน้ำมูลเล็กแล้ว
อ่า เปลี่ยนลุกเสียหน่อยครับอ่า ชื่อเล่นเจ้าบอลนะครับ นักชกรูปหล่อ ปอตีปอโทแล้วนะครับขณะนี้
ครับ ก็กำลังศึกษาอยู่ที่ม.เกษมบัณฑิตนะครับ
อ่า
ป.ตรีรับไปเรียบร้อยแล้วครับป.โทก็ใกล้จบแล้วครับ
นี่ครับ เรียนไปด้วยชกมวยไปด้วย เป็นความภาคภูมิใจนะครับเตะคนแล้วได้สตังค์มีชื่อเสียงสวนซ้ายไปครับทางด้านของลำน้ำมูลเล็ก โอ้ยเสียงดังฟังชัดครับซ้ายลำน้ำมูลเล็ก
โอ้โห นิ่งมากครับลำน้ำมูลเล็กครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับใจเย็นๆครับ ฝีมือเจอฝีมือครับ เอาละครับชิงจังหวะครับ อาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านแล้วครับคู่นี้เนี่ยครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับลำน้ำมูลเล็ก
อ่า ประเภทคลาสสิกนะครับคนละแข้งคนละดอกครับมิสเตอร์บอง
ขยับเข้าไปครับแสงมณีครับ ซ้ายครับลากแข้งซ้ายไปครับจากมัญจาคีรีขอนแก่นครับ พระธาตุขอนแก่นเสียงแคนดกคูณศูนย์รวมผ้าไหมครับจังหวัดขอนแก่นครับ เจอกับเมืองประวัติเมือง ทับหลังครับอ่าเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับบุรีรัมย์ ซ้ายไปครับเตะขามาเตะขาคืนครับฮุกขวาครับทางด้านของลำน้ำมูลเล็ก
โอ้โหสายแสงมณี หมัดลำตัวของลำน้ำมูลเล็กเอาแล้วครับคนละทีแล้วนะครับ ใกล้นิดชิดหน่อย แรงแรงเนื้อเนื้อ ขยับเข้าหาครับเจ้าบอล นี่ประทะมาแล้วทั้งสิ้นนะครับยอดมวยในเมืองไทยอ่าหมดยกครับพี่น้อยเบิกเลิกปิ่นถินชัยก็ดูอยู่ที่ลำปางจ่าเที่ยงสุรินทร์อาจ่าเที่ยงเชียงรายครับก็ดูอยู่ที่เชียงรายครับ
ครับ ครับ
อีกหลายหลายคนครับ
นี่ครับเนาะ
อุทัยทัพอาสาอย่างนี้สมชาติเดชดอนคอนบุรี
ครับ อืม
อ่ะไปบนเวทีครับ
ครับ
ยกที่สามครึ่งทางแล้ว แม่มิสเตอร์ปองมาได้ดังใจครับมาทีเดียวสามเลยครับสาวสวย
ครับผมน้องสุนินะครับเมื่อสักครู่ครับน้องสุนิอ่ะเตะซ้ายครับทางด้านของลำน้ำมูลเล็กเชื่อว่าแสงมณีจะเดินเร็วขึ้นนะครับนี่ครับแม่ต่อยกับก้องไกลมาล่าสุดนี่ต่อยกันมันเหลือเกินครับเดินแรกเดินโอ้โหหวดกันไฟแลบครับ
นี่ครับ
แม่เลือดตกยางออกกันไปครับไฟนี้ยังติดใจครับยังติดใจเดินครับ
อ่ะ นักสู้บนสังเวียนเลือดครับแบบนี้ เมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้อยู่แล้วครับ ทีต่อทีอ่าเริ่มจะทีขึ้นแล้วครับ ตัวแทนเสียแขกครับโบสำโรงสั่งโบกแล้ว ออกไม่ออกออกไม่ออกไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับครึ่งทางแล้วเออ
ตอนนี้วัดพลังแข้งกันแล้วครับ แข้งไหนครับแสงมณีหรือลำน้ำมูลเล็กครับเดี๋ยวรู้ครับว่าใครจะหนักกว่ากันครับแฟนมวยครับ ซ้ายทั้งคู่ซ้ายทั้งแถบ
อุ้ยหลุดอ้าวโดนลงโทษไปทีนึงครับเตะก้น อาจจะไม่เปรี้ยงป้างแล้วหามลงนะครับคู่นี้ ดูความ ชิงจังหวะการออกแข้งสวยๆครับ เรียมตัวนี่ซ้ายแสงมณี
ขยับเข้าไปครับแสงมณีครับ โยก โยกครับและน้ำมูลเล็กซ้ายแม่ซ้ายมาติดการ์ดครับแต่ว่าแข้งที่สองได้ครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับหมัดซ้ายเตะซ้ายตามครับเอาละครับ สัญญาในความมันครับมาแล้วครับ
เติมให้เต็มครับเติมให้เต็มครับอาวุธมวยไทย ธีรศิลป์ยุอีกสับออกน้องออกออกอย่าเล็งออกไปทำได้ทำไป แม่
ต้องเดือดครับ ต้องเดือดแล้วครับต้องเดือดแล้วครับแฟนมวยรอดูอยู่เยอะครับนี่
อ่าแสงมณีบอกมานี่มากลางเวทีนี่มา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 นี่เออขี้เกียจไล่แล้ว
อ่า อ่าอ่า อ่าถ้าเกิดภาษาอีสานบอกว่ามึงสีไปใสสีไปใส
อ่า อ่า น่าจะว่าวกันรู้เรื่องนะครับคู่นี้ อ่า ชวนทะเลาะแล้วครับพี่บอลชวนทะเลาะแล้วอ่า เอาหน่อยจัดให้พี่บอลหน่อยลำน้ำมูลเล็กจัดหน่อย
อ่าแล้วครับ ขยับครับออกขวาเจอซ้ายซ้ายมาเกี่ยวแล้วเจอซ้ายคืน
เออ
ขยับเข้าไปครับ ซ้ายมาครับ ขยับเข้าไป อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวได้รู้ครับ ซ้ายขอนแก่นหรือว่าซ้ายบุรีรัมย์ครับหนักกว่ากันครับ
อ่ะเมืองมวยทั้งคู่ครับ นักมวยไม่เคยขาดกับบุรีรัมย์กับขอนแก่น แม่มุมนี้ น้ำท่วมจริงๆครับมุมให้น้ำ
ครับ
หนีไปมุมอื่นครับระวังลื่นด้วยนะครับ ขยับโยกออกไม่ออกออกไม่ออก แม่อากาศดีจริงๆครับริมควนพะเยา โอ้โห ท่านนายกณรงค์เดี๋ยวมาซื้อบ้านอยู่ด้วยนะครับอากาศดีเหลือเกินครับ
นี่ครับสอนสุรินทร์ครับหรือว่าสอนดำสุรินทร์ครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็
มากี่คนนะ พี เค ห้าคนนะ
มีสามคนนี่แหละครับพี่ครับ
ไม่ใช่ผมถามมวยไม่ใช่คนถือป้าย
อ๋ออ๋อทำอ๋อละฮะอ๋อ
แม่สมาธิอยู่กับผมหน่อย
อ๋อสมาธิผมก็ต้องเห็นผมผมพยายามมองหน้าจอครับพี่ครับ <laughs> นี่ครับน้องแอปเปิล
ขึ้นขึ้นสามคนนี้เลย
อ่ะพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงออกพี่เลี้ยงออก ตามต่อครับ ยกที่สี่ครับ
เอาละครับ
มวยไล่ของค่ำคืนนี้เลยครับแสงมณีกับลำน้ำมูลเล็กครับ
ยกที่สี่นะครับ
อ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดพะเยานิดนึงนะครับ พะเยาก็จะเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาคห้านะครับระหว่างวันที่ห้าถึงสิบห้าพฤษภาคมโดยท่านสสจิรเดชศรีวิราชครับอ่ะไปร่วมให้กำลังใจครับลูกหลานชาวพะเยาครับห้าถึงสิบห้าพฤษภาคมครับ
ครับเป็นการแข่งขันนะครับ รอบคัดเลือกนะครับในภาคห้าครับก็ไปส่งกำลังใจเชียร์ลูกหลานครับ
อ่า
ผมเชื่อว่าลูกหลานจากพะเยาครับก็คงจะได้รับการพัฒนานะครับในเรื่องของกีฬาหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า ผมเล่นตะกร้อผมต่อยมวยก็เพราะกีฬามหาลัยที่มอปัตตานีแหละครับได้ดูแบบนี้แหละครับ ได้ดูแบบนี้แหละครับเดี๋ยวน้องๆก็คึกคักครับ นี่ครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติอย่างที่ผมเรียนไว้ สายด่วนซ้ายซ้ายด่วนซ้าย ซ้ายลำน้ำมูลเล็กซ้ายน้องบอลแสงมณีคุณประสิทธิ์
อ่ะสายมาสายคืนครับ ยืนกันใกล้ๆครับเนี่ยครับซ้ายแสงมณีอ่า กวักมือเรียกมากลางเวทีนะครับ แข้งซ้ายติดบังลำน้ำมูลเล็ก เอาละครับแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่งคืนด้วยซ้ายเหมือนกัน เอาละครับดันออกไป
โอ้
วงในเราจะไม่เห็นแน่คู่นี้วงในเราจะไม่เห็นครับ
ครับ ครับถ้าเกิดใครอยากดูมวยเข่าคงไม่ได้เห็นแล้วครับ เพราะว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครับดูความหลากหลายครับเตะซ้ายมาซ้ายโต้ครับนี่ครับให้มันรู้ไปเอาว่าลูกนี้หล่อลื่นครับ ตัวหนังสือนะครับเป็นเป็นสีน้ำมันครับ
นั่นแหละครับ ถูกต้องครับ จำไว้ครับตัวหนังสือบนเวทีมวยอย่าใช้สีน้ำมันครับ แล้วตัวอักษรใหม่ๆนี่เตะลื่นแป๊ดลื่นแป๊ดเลยครับ อ่าครับเดินเข้าหาครับนานๆจะเห็นแสงมณีขยับชิงเดินนะ ปกติเจ้าบอลแสงมณีนี่ตั้งรับวันนี้ชิงเดิน มาลุกใหม่ครับอ้าว มันอีกแล้วครับคู่นี้ดูจังหวะแข้งงามๆครับ
อืมนั่นแหละครับแข้งสวยๆครับ สร้างจังหวะแล้วครับขยับล่อๆครับสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับแข้งซ้ายติดบังเหมือนกันครับ ลำน้ำมูลเล็กมาแสงมณีมาแล้วครับ ปั้งเข้าไปแข้งซ้ายติดบังครับ
ต่างคนต่างเก็บอาวุธได้ดีครับ เนี่ยครับขยับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับคืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับลำน้ำมูลเล็กโอ้เรียกว่ามีจังหวะจู่โจมครับ สร้างจังหวะกันใหม่ครับดูจังหวะโยกของนักมวยครับโยกเพื่อสร้างจังหวะครับ
อ่ะใกล้ๆครับใกล้ๆ ปักหมุดไว้ครับคืนนี้เราอยู่ที่ริมกวานพะเยาครับปักหมุดแล้วครับ แล้วใครที่ดูอยู่หน้าจอแชร์ออกไปครับแชร์ออกไปเยอะๆเลยครับ
แม่ซ้ายยังไม่หยุดครับลำน้ำมูลเล็กอ่ะครับเจ้าบอลคืนบ้างครับ แม่คนละทีครับ
อืม
อ่าเติมให้เต็มครับเติมให้เต็มครับ ถ้าน้ำมันเต็มถังยังไงเราก็ไปถึงครับ
อืม
ร่างกายดีหัวใจดีมีความซื่อสัตย์กับวิชาชีพขยับไปอีกทั้งคู่
อ่า
โยกเข้าไปครับแล้วน้ำมูลเล็ก อ่าพอโดนก็จะเอาคืนครับหมดยกที่สี่ครับ
ขึ้นให้เกียรติมอบพวงมาลัยด้วยครับคู่หน้าเรียนเชิญท่านทั้งสองไว้ณโอกาสนี้นะครับคู่หน้านะครับ
ครับก็เรียนท่านให้ได้ทราบไว้ก่อนนะครับอ่า
ครับ
อ่าพี่เลี้ยงเชิญครับพี่เลี้ยงเชิญครับ
อ้าว ออกแล้วครับพี่เลี้ยงครับเร็ว
เร็วออกเลยฮะ ครับผม
เร็วเร็วเร็วเวลาไล่หลังแล้วครับ อ่ะยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายนะครับแสงมณีซ้อมอยู่ที่ พี เค ครับ พี เค แสนชัยครับ สามรายที่ผ่านมายังไม่แพ้นะครับชนะหมดทุกรายนะครับแสงมณีรายที่สี่ต่อจากนี้จะเป็นก้าวหน้ากับยอดเหล็กเพชร
คู่หน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
อืม
เอาครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับหมัดมวยพลาดทีเดียวดอกเดียวชีวิตเปลี่ยนได้ มวยไทยมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละครับ
อืม
อ้าวซ้ายเข้าไม่เข้าซ้ายเข้าไม่เข้า
เอาละครับซ้ายไปครับแสงมณีครับ อ่าลาน้ำมูลเล็กก็คอหวดหวดด้วยซ้ายครับใครเตะเข้าไม่เข้าครับเตะแล้วติดกาติดบังนะครับอ่าแล้วก็เรียกลำน้ำมูลเล็กมา มาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับ อ่า
อ่ะขยับคู่กับแข้งซ้ายติดบังอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านของแสงมณี ขยับเข้าไปครับ ก็ต้องบอกว่าเกมรับเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เอาครับต่างคนต่างพอใจครับแต่ว่ากรรมการยังไม่พอใจครับ จีรศิลป์
เอาละครับมั่นใจทั้งคู่แล้วนะครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
ยืนกันคนละฟากฝั่งแล้วนะครับ
มันเป็นปัญหาไก่กับไข่จริงๆครับช่วงสุดท้ายกลัวจะหลุดกลัวจะหลวมกลัวจะพลาดแหละครับ
ครับ
อ่ากลัวจะพลาดครับชิงจังหวะกันนิดหน่อย
โอ้โห เช็คเรตติ้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คเรตติ้งกันเรียบร้อยแล้วครับ กรรมการเรียกมาเตือนแล้วครับ
มอบพวงมาลัยด้วย อย่าลืมมอบพวงมาลัย
เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับ จะไปฝั่งไหนนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ ไพฑูรย์กบกลางนะครับเมียที่นรินทร์ผ่องหิรัญครับ
เออสมันเกอเสมอกันครับเจอกันใหม่ครับ อ่าครับ เสมอกันไปนะครับคู่นี้ เก่งเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่